สียงอะไร อ้าวศุภสิทธิ์ สอนสิงห์ อะไรลูก
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แมว ไปตบจูบ
เอาอีกไหม
มีล็อกคอไปจูบด้วย
นี่
และตั้งแต่เช้าอะเนาะ น้ำท่าไม่ได้อาบ กินเป็นแจวบองไปแล้ว
สอนสิงห์มานี่ลูกเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เอ้า
หมายความว่ายังไงกันทะเลาะเบาะแว้งมาเรื่องอะไร
มันจะเกิดเรื่องเด็ดพ่อต้องถามลูกหนูนี่ลูกหนูเป็นคนเสียหาย
เสียหายเรื่องอะไร
ก็คือว่าลูกหนูนี่นะอยู่ในตำหนักใช่ไหมลูกหนูอยู่กับแอนจี้สองคนใช่ไหมสอนสิงห์ไก่หื่นกามเนี่ยไม่ได้ไปคึกอะไรมาก็ไม่รู้จะมาให้ลูกหนูซ้อมดาบซ้อมทวนลูกหนูก็บอกว่าลูกหนูไม่ซ้อมลูกหนูทำเล็บมาแพงใช่ไหมเพราะลูกหนูบอกแค่นั้นแหละไม่ฟังลูกหนูเลยก็ไล่ปั้มลูกหนูมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เขาเลยปล้ำลูกหนูของแม่มา
ใช่
ถ้าอย่างนั้นลูกหนูของแม่ก็เสียหายไปแล้วนะสิ
เอ้ย
แม่เสียหาย
เสียหาย
แม่เสียหาย
พี่มณีพี่ไม่อยากฟังเธอแล้วสอนสิงห์ดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูกฮะ
คือกระหม่อมฉันไปหาเสด็จพี่จะให้เสด็จพี่ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนเพราะภายภาคหน้าเสด็จพี่จะต้อง เป็น กษัตริย์ต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์ แต่เสด็จพี่ไม่ยอมกระหม่อมฉันก็เลยหลอกย้อปั้มมาพระเจ้าค่ะ
หยอกล้อเล่นกับพี่มา
เขาหยอกเฉยๆ
ใช่พระเจ้าค่ะ
โถไอ้หนูน้องอยากเล่นด้วยก็มีพี่
เอง
อะไรอ่ะ
ทั้งคน
จะไม่อยากเล่นด้วยเลยเป็นเด็กเป็นเล็กที่มันรู้มันหยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่เรื่องใช้ดาวเลยไม่ล่ะโอ๊ยไม่ได้เลยพ่อจะมาข้อไม่ได้ลูกหนูเสียหายลูกหนูอายเขาคนเยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็พี่น้องเล่นด้วยกันเป็นไรไป พี่น้องเดียว
ไม่ได้พี่น้องก็เลยไม่ได้มันเสียหายมันจะ
ก็มัน
ไม่ได้มันอะไรมันลูกหนูเหนื่อยมาก
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เสีย
โอ๊ย โอ๊ย ไป เฮ้ยเปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
ตัวเล่นเนี่ย
เออ
แหลมกว่าลูกอีก
นี่พ่อสรุปให้เลยนะน้องหวังดีกับพี่เพราะสืบต่อมาในภายภาคหน้าเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จพี่มีพระคู่มั่นแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง
งั้นเสด็จพี่ก็อดมีผัวเลยสิพระเจ้าค่ะ
ไอ้หนู ย้อนไปข้างหน้าหน่อยก็ได้ลูก
แรงกว่าไอ้ตัวเก่าอีก
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
และเก่งสุดนะจำทุกคำพูดเลย
อ่ะ
อะไรแล้วไม่เอาหรอก
จะต้องแต่งงาน
โอ๊ยแต่งไม่ได้ลูกหนูไม่ชอบผู้หญิง
อ้าว นี่เรื่องอื่นไม่ต้องบังคับอะไรเลย
เอาก็เรื่องนี้ไม่ชอบไง
แต่งงานได้แล้วมีครอบครัว
ลูกหนูไม่แต่งหรอกลูกหนูไม่ชอบ
พ่ออยากอุ้มหลานแล้วลูก
โอ๊ยลูกหนูไม่เอาลูกหนูเป็นสาวสวยไม่เอาหรอก
นี่อายุปูนนี้แล้วไม่แต่งงานได้ยังไงพ่อ
โอ๊ยนี่ยังไม่แก่นะเนี่ย
อีก5 ปีมันก็จะ70แล้วนะ
นี่ฉัน65แล้วเหรอ
เร็วๆเข้า
โอ๊ย
แต่งงาน
เอางี้แต่งก็ได้แต่ตอนนี้ไม่พร้อมแต่งขอประพาสป่า7 วันกับแอนจี้ได้ไหม
อ้าวอยากทำอะไรก็ทำตามใจเจ้า
เสด็จพี่รีบแต่งเถอะหน้าเหมือนพ่อแก่แล้วเนี่ย
โอ๊ย ไอ้หนู
นี่อีกหน่อยตัดหัวไว้
เดี๋ยวก่อนนะฉันไม่โกรธเด็กหรอก
โกรธใคร
กูโกรธมึงอะ
ไม่ได้บอกมันคิดของมันเอง
ไอ้รูปร่างสวยๆไม่ชมไปหรอก
นี่ฝ่าบาทเขาจะไปประพาสป่าแล้วนะตอนนี้
เสด็จพี่จะไปไหนอีกล่ะพระเจ้าค่ะ
ไปเที่ยวป่าลูก
กำลังฉันขอไปขอตามเสด็จพี่ไปด้วยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
อ่ะไปด้วย
จะไปกับพี่เอ้าก็ดีสิลูกให้น้องไป
ใช่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยจะมาดีได้ไงอ่ะไม่เอาหรอกไปทำไมตามไปก็ขัดใจทุกอย่าง
ด้วย ก็ให้น้องไปด้วย
ไม่เอา
ทำไมจะเป็นไรไปเราจริงไหมลูก
โอ้ยให้ไปเถอะ
โอ้เสด็จพ่อต้องให้กระหม่อมฉันไปนะพระเจ้าค่ะ
อืม
ถ้าเสด็จพ่อไม่ให้กระหม่อมฉันไป
อืม
ยังไม่ถึงป่าหรอกเสด็จพี่มันมีผัวอยู่หลังโรงลิเก
ทำไม
โอ้
เอางี้
หลัง มีหลังรถลิเกเป็นคลองด้วย
น้องอุตส่าห์เป็นห่วงให้น้องติดตามไปด้วยนะ
อะไร
ให้เวลา7 วันเท่านั้นรีบไปรีบมาโชคดีนะลูกนะ
โอ้ ย
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะลูก
นี่ไม่คิดจะช่วยลูกเลยใช่ไหมเสด็จแม่เนี่ย ไม่ตามใจลูกเลยนะ ตามห่างๆไม่ต้องมาใกล้
ไปด้วย
ไม่ต้อง
กลัวอะไรหนาเนี่ย
กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อพอถือคำมัน
หน้าเหมือนพ่อแก่เลยไง
กราบลาบิดาไม่ใช่ดึงดื้อพอถือคำมัน
ปีหน้าก็ครอบหัวเขาไปดิ
ถ้าขืนให้น้องตามไป ต้องทำใจสักวัน เป็นไรไม่หวัน จะลองดู
จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่ว่า
และเก่งซะด้วยเก่งจริงๆ
จะตามพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรไม่หวั่น ไปไหนไปกัน ฉันจะตามไป เป็นไรไม่หวั่น ฉันก็จะไป
มันมองหน้า เดี๋ยวกูให้หลานกูไล่ออก
ไปเลย
เป็นไงฝ่าบาทสะใจไหม
สะใจมากวันนี้แกล้งเสด็จพี่ได้และสะเก็ดเสด็จพี่มีพระคู่มั่นแล้วยิ่งสะใจขึ้นไปอีก
ต้องแต่งงานอดมีเมียมีผัวเลยทีนี้เอาไงดี
ตาม ไปแกล้งต่อ
ไปแกล้งต่อไปแกล้งต่อ
และแล้วราชบุตร